นึกถึงข่าวหนึ่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กชื่อดังนะที่บอกว่าป้ายติดบนตึกเสียงแสงแบบแสงสีมันแยงตา
เออ ใช่ใช่ นั่นแหละผมว่ามันสว่างทั้งเมืองอ่ะอันเนี้ย
นะครับอ่ะ
เอาละมาดูกันครับว่าเกมแรกครับจะออกสตาร์ทเป็นทีมอะไรนะครับซึ่งเมื่อวาน Bacon Time นะครับสถิตินะครับได้3-0ไปนะครับวันนี้นะครับมาดูว่าเขายังคงฟอร์มดุดันเหมือนเดิมหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูกันในเกม แม่วิดีโอเปิดตัวแต่ละทีมที่ผมชอบอย่างเงี้ยเรายังเหลืออีกกี่ทีมนะ3ทีมมากที่เรายังไม่เห็น
ใช่
เมื่อวานนี้เห็นไปแล้ว6ทีม เอ้ยครบแล้วดิครบแล้ว
ครบแล้วจะครบแล้ว
เอ้ยยังไม่ครบยังไม่ครบ
เหลืออีกหน่อยหนึ่งไหม
เหลืออีกไม่กี่ทีมนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันนะมาดูกันนะว่าใครเล่นอะไรกันบ้างครับบาริเซียนะครับ SRY เล่นตัวของฟอเรนติโนครับไมร่าเล่นเคนครับดับเบิลคิวครับหรือคิวคิวเล่นตัวของซาต้าดีบุมซุมทั้งวันนะครับเมื่อกี้ครับเล่นตัวของเอลสูและพิชูเล่นเซเนล
ใช่แล้ว
นะครับส่วนฝั่งของ Bacon Time ครับมาร์กี้เล่นลิริกเตอร์นะครับอาวันพีครับเป็นตัวของวันเดอร์นะครับตัวกิมเซครับเล่นลูอี้ครับหมูหวานนะครับคาเฟนี่และสุดท้ายเต่าเอ็กเอเลน
โอ้เล่นแพ็คบนเลยครับสำหรับทางซีเนียลนะพี่จูไม่ได้มาเดินช่วยข้างล่างนะครับปล่อยให้ดีบูมเล่นโซโล่ไปเลยด้วยการเล่นเอลสูนะครับ
กลางครับโอ้ยโดนสกิดมาก่อนครับสำหรับคิวคิว
ยังไม่ตายมี Sacred Protection ครับ
นี่ยิงมายิงกลับแต่ยิงไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่
แต่ก็ปล่อยดีบูมเล่นโซโล่ไปเลยครับแล้วให้ซีเนียลไปช่วยทางฝั่งอื่นนะครับ จุดประสงค์หลักคงไม่ใช่ในการเล่นที่เลนล่างครับ
นี่ครับดีบูมเดินเข้าไปยิงครับยิงธรรมดายิงธรรมดาและไมล่าครับหายตัวขู่ไว้ก่อน
ครับ ตรงกลางก็ดึงต่อๆกันนิดหน่อยครับคือเคนปรับใหม่มามันจะมี passive ที่ชื่อ Shrouded Wing นะครับมันจะหายตัวตั้งแต่แรกเลยแหละนะครับแล้วก็คอยที่จะเช็ค vision วิสัยการมองเห็นได้นะครับแต่ว่าเคนป่ามันจะแตกต่างจากเคน offlane หน่อยๆนะครับตรงที่ว่ามันจะไม่ได้มีตัวพวก spell นะครับมาให้เล่นนะครับแต่ว่ามันแรงมากนะเคนป่าแรงจัดๆนะครับ
ใช่และหยิบมาเป็น Curse of Death ด้วย
กะชุดหนึ่งเลยแหละนะครับคือเคนมีความสามารถในการแจกข้อมูลให้เพื่อนได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาสามารถใช้ passive ในการเช็คได้ว่ามีใครอยู่ใกล้ๆเขาหรือเปล่านะครับ เป็นวงๆนะครับ
เอานะฮะวงรีวนซ้อนนะครับหรือว่าวงกลมครับก็ต้องมาดูกัน
นะ
ตอนนี้พิชูครับมาขอเวล4แต่ยังไม่ขึ้น4ครับโอ้โหดิสเกตหลบมาแล้วดีบู
ครับมันเป็น burst คู่ด้วยนะ burst กายภาพแล้วก็ burst เวทนะครับซาต้ากับเคน ระวังฮิวไม่ทันนะครับเมื่อวานเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เดินเข้ามาเช็คครับมังกรเลือดเหลือเดียวบูซิเลตดิเมตมาแต่ว่าคิวคิวครับได้มังกรไปครับส่วนฝั่งของ Bacon Time ก็ได้ Dark Slayer มาครับและดีบูมครับหาจังหวะซูมเน้นๆยิงโดนแต่เขาก็ยังมีฮิว
ครับ เลนล่างคงไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมากนะครับแค่แย่ๆกันนะฮะ
ต้องยิงจนมานาเต่าเอ็กหมดอะถึงจะมีผล
นะซึ่งเต็มก๊อกอ่ะ มีอยู่เต็มก๊อกนะครับ
โอ้โหแต่ตอนนี้ครับกระโดดไปเก็บได้
เฮ้ยเอ้าทีเผลอ
first blood เลยครับโอ้โหพอบอกว่ามานาหมดคนเลือดหมดก่อนเป็นหมูหวาน
โอ้เจอจังหวะเซอร์ไพรส์จากบาเลนเซียครับยึกยักยึกยักคิดว่าไม่เอาเจอจังหวะสะดุ้งครับมันฮิวไม่ทันครับ
โอ้ผมขอเรียกกระบวนท่านี้ว่าเป็นการกระโดดผ่ามิติ
กระโดดแบบพริบตา
กระโดดและยืดระยะด้วย flicker ครับ damage อันเวอร์และเก็บไปได้
โอ้มันมี burst damage นะครับตกใจสะดุ้งเลยครับหมูหวานครับ spell heal flicker ไม่ได้ใช้เลยนะครับเรียกว่าไหลตายกันเลยทีเดียว
นะครับ
ต้องซื้อ barrier เลยครับเต่าเอ็ก
เอาละข้างบนมากี้1-2 SRY กับคิวคิวขอแค่บินนะครับเคลียร์
ครับ
creep ไปก่อน
อันนี้เป็นสิ่งที่ลิกเตอร์ไม่ชอบเลยนะ
เฮือ
ลิกเตอร์มาโดนบีบ2ตัวนี่เหนื่อยนะครับ นะไม่ได้เดินเลยครับเดินหูบีบลิกเตอร์จัดเลยครับ โอ้โหตัด creep หลังด้วยอู้ลิกเตอร์เนี่ยโดนบี้เสีย flicker ด้วยนะครับ
ปับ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 เอาเลยข้างล่างหมูหวานโดนอีกแล้วครับแล้วเผลอๆเนี่ยเต่าเอ็กจะโดนด้วยเลือดเหลือนิดเดียวรอจังหวะมี
เฮ้ย
snipe ไหมกระสุนน่าจะหมดครับเน้นที่ดัน creep ไปก่อนครับแล้วต้องเรียกอมอนพีกับคินเซมาช่วยกันป้อมเลยฮะ
ต้นเกมดุดันซะแล้วครับบาเลนเซียครับในการเล่นบุกเจาะในจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามคิดว่าจะไม่เล่นแต่เขาเล่นครับ เอาละ โดนไป2ตัวแบบนี้ส่งสัญญาณ SOS มีปัญหาหรือเปล่าครับแล้วแถมบาเลนเซียเล่นกดดันลิกเตอร์ได้ด้วยครับเดียไมล่ามาเลยครับ
มาเช็คครับในป่ามีอะไรมีคนหลบอยู่ฮะ
สวัสดีครับ ครับส่งเคนมาเดินเช็คครับ เนี่ยตัด wave creep หลังฮะลิกเตอร์จะกลายเป็นเดินไปเติมยากมากเลยเนาะ
โอ้เคาะเข้ามาเลยนะเดี๋ยวผมโดนไปครึ่งหลอดแล้วสไลด์ขึ้นมายิงข้างหน้าครับสำหรับหมูหวานต้องกด flicker หลบเลยฮะ
โดนมาไล่ขนาดนี้ อุ้ย
และใช้ ulti เรียกใครมาน่ะ
ครับสเก็ตกาวมาไว้ก่อนนะครับ
เรียกอามันพีมาครับและพิชูยังเคลียร์ creep ได้อยู่ครับแล้วกระโดดหลบไป
โอ้ย นะเคลียร์กลับออกได้ครับ พยายามที่จะเล่นกดดันในอีกฟากหนึ่งของ map นะครับมาเลเซียแต่ด้านล่างก็ไม่ได้ทิ้งลายนะคือไม่ได้ปล่อยเซอร์อย่างเดียวครับมีการเดินเข้ามาเถียงอยู่บ่อยๆนะครับ
โอ้แล้วให้บูไมล่าเร็วมากฮะ
ครับผม
เอาไมล่าถูกแล้วนะผม
ไม่ราเคน
ดูงงๆมันสะบัดเหมือนตัวซาต้า
อ๋อเดินสะบัดสะบัดนะ
เฮ้ยอ้าวและข้างบนครับ1-2ครับสำหรับตัวของ
บนครับ
SRY แต่ SRY ยังไม่เรียก Angelic Splendor นะครับคิดว่ามันยังไม่จำเป็นและพี่ชูก็ไม่ได้วาร์ปลงมามั่วซั่ว
ครับแล้วมีซาต้าดักรอลายอยู่นะครับตรงกลาง map ว่ามีใครจะมาเติมเพิ่มหรือเปล่าครับ แต่ด้วยความเป็นรูอี้ได้ป่ะ damage ช้านะครับเป็นการทำมันต้องรอหน่อยนิดนึงนะครับเพราะรูอี้มันไม่ได้แรงขนาดนั้นช่วงต้นเกมนะครับ
โอ้และ snipe เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆฮะ
ใช่เริ่มเจ็บครับ
ปึ๊บแล้วดูอย่างแม่นดีบูมซูมอย่างแม่น
นะนัดแรกไม่เป็นไรนัดต่อไปนี่อาจจะมีโดนนะครับ
โอ้แล้วระยะต่ำกว่าครึ่งหลอดนะภาพจำมันเคยเกิดขึ้นแล้ว
ถูกต้องและร่วมเชียร์ทีมโปรดผ่านแฮชแท็กครับ RPL 2023 Winter นะครับผม
ข้างบนกำลังจะโดนลุมครับนี่คือ2-1ครับแล้วมา 3-1เผลอๆ4-1ด้วยครับและพยายามจะใช้และเอา4-1ตามที่บอกเลยฮะเพราะมีคนวาร์ปเข้ามาช่วยและเอาป้อมด้านบนครับอินเซมาช้าเกินไปเสีย
3 แล้ว โอ
tower บน้ให้กับตัวของมาเลเซียไปก็ตาม
ครับข้างล่างได้มังกรก็จริงนะครับแต่ว่าด้านบนโดนเจาะค่อนข้างหนักเลยครับและด้านล่างไม่รู้จะ trade แลกได้ด้วยหรือเปล่ามาทันไหมฮะสีเดียวกำลังมาครับ
เนี่ยกำลังมาแต่ดูไม่น่าจะเสี่ยงครับสำหรับดีบูมปล่อยข้างล่างไปให้กับเบคอนไทม์เหมือนกันและใช้ดิสเกต skill snipe หลบมาทุกอย่างครับและเขาจะดันต่อครับเบคอนไทม์
ครับ trade tower กันแต่ริกเตอร์ค่อนข้างที่จะโดนแผลฉกรรจ์ทีเดียวครับจากการโดนพัมเลนนะครับ
โอ้และพี่ชูครับเดินมาเช็คและกดดันแต่ตรงกลางคิมเซครับเผชิญหน้ากับ SRY
ครับทำให้เห็นแผนของมาเลเซียครับจานวินฮะว่าเขาไม่อยาก SRY จนในเกมนี้ครับ SRY จะเป็นหัวหอกสำคัญของมาเลเซียครับ เล่นใน area ด้านบนพื้นที่ด้านบนบ่อยมากๆนะครับทำให้ SY ไม่ได้จนในเกมนี้ครับ
จะขึ้นฟอสเคปเป็นชิ้นแรกครับตัวเร่ง damage เลยฮะ item ชิ้นนี้
กะยัดเลนเลยว่า <laughs> จะเล่นยัดเลนนะครับซื้อฟอนต์เก็บมาเลยนะครับ
แม้ว่ามันจะไม่ slow หนักหน่วงเหมือนแต่ก่อนแต่ damage ยังมีและเอาไว้รับแอนด์เบนเดอร์มาครับและจะสู้กับมาร์กี้แต่ข้างหลังมีอัมมันพีเดินเข้ามาเลือดเหลือน้อยนิดเดียวครับและเชือกไม่โดนครับกด
เอาดอกไม่ล้น
flicker หลบและมีเกมเซวาง skill มาแต่ยังตามไปเก็บได้อยู่ SY ไม่รอดฮะ
โดนเหมือนกันครับเมื่อกี้บลอสซัมไม่โดนคนนะครับ โดน damage เข้าไป3ตัวฟลอเรนติโนก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ damage ฝั่งเบคอนไทม์ก็ไม่ได้เบาๆนะตรงกลางมาต่อครับมีการปะทะการฟิเซ่ไปครับต่อเรื่องของที่บูมไปอะ
เน้นแค่เคลียร์ creep ครับและดีบูมครับรอจังหวะซูมครับเข้าไปในพุ่ม
จะเล่นบนนะเนี่ยเล่น4เลยครับแตกแน่นอน
และ ใช่ครับมาล้อมแล้วเอา tower บนชัวร์โอ้โหและดีบูมครับหลุดตำแหน่งมาเจอหมูหวานครับและในพุ่มตรงนั้นเขายังไม่รู้ว่ามีพิชูอยู่และกระโดดไปครับ1
คิว
ต่อ 3 และคิวคิวเดินมาครับแต่มีเกราะจากหมูหวานโอ้และเกราะจากเคเลนมาเยอะมากครับ
โอ้ยประวัน
save หมูหวานไม่ได้ฮะ
ครับเห็นยอมจ่าย item ไปแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ แต่เลือดลดไปค่อนข้างที่จะเจ็บทีเดียวครับส่งไมร่ามาเดินเช็คนิดหน่อยนะรับ wave creep นะครับยังไม่ได้เห็นจังหวะไมร่าในการไปเดินอะไรมากมายนอกจากตอนที่ปั๊มเลนลิกเตอร์นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าพยายามจะแจกจ่ายข้อมูลเนี่ยฮะแจกจ่ายข้อมูลครับ เนี่ยขอหนึ่งปั๊บไปครับผม นะแล้วก็ใช้กระโดดครับแซงกเดรี่เอนะครับ
กระโดด
พากระโดดฟึบฟับ
ติดหนีว่าง่ายๆ
ใช่ แล้วก็มุดต่อมุสเนี่ยปิ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บแล้ว นะเดินมาให้หลอนครับผมแต่ให้เห็นข้อมูลนะครับปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ นะตามสไตล์พี่เคน
ปึ๊บ เดินผ่านมา
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ก็เจ็บแล้ว
ครับแต่ก็เป็น assassin ตัวหนึ่งนะครับถ้าเข้าผิดจังหวะก็ตายได้เลยเหมือนกันนะทางตัวไมร่าก็พยายามจะเล่นในจังหวะที่มันชัวร์นะครับ ในขณะที่ SRY อยากจะเล่นกับมาร์กี้เหลือเกินครับ tower ตรงนี้เหลือครึ่งหลอดครับ
แอนเจนซิเบนเดอร์พร้อมนะครับ
อุ้ยหวานโดน
และทางขวานะครับตรงนี้ลามไป1 ชุดแต่หมูหวานโดนไป2เม็ดนะครับเจ็บจัดๆและจะบอกว่าจะโดนอีกเม็ดถ้าโดนอีกเม็ดมีกระโดดผ่ามิติอีกแน่ๆ
อุ้ย2เม็ด ไอ้นี่ก็ยิงจัง อันตรายมากครับอย่าลืมว่ามีตัวไมร่ารอ burst อยู่แล้ว wave ล่างครับจานวินครับ มาร์กี้เห็นปุ๊บปิ๊บมานะ <laughs> ขึ้นมาปุ๊บปิ๊บแล้วครับไม่เอาดีกว่าครับไปแล้ว
ไม่อยากเสียเลือดครับเพราะเป็นช่วงเวลา8นาทีที่ปั๊บมันนะครับแปลงร่างไปแล้วนะครับและมังกรนะครับมาร์กี้ยืนมองหน้ามังกรและโฮลี่ไลท์ดากอนถูกเก็บโดยบาเลนเซียครับและก็ได้ตัวของดาร์คเซียไปเช่นกันครับไบเคิลไทม์
ครับผม ถูกต้องครับ นะก็แลก objective กันไปนะครับอุ้ย
อู้เจ็บครับดีบูมครับ นั่งตูมแป๊บเดียว
นะพยายามเคลียร์กลางครับจะไหวเหรอ ไหวเหรอ
เคลียร์ทันไหมตัวเคลียร์อย่างพิชูยังไม่มาเคลียร์ไม่ทันครับเอาแล้วพิชูครับต้องกระโดดหลบมาแล้วไมล่าโดนตีมาจากด้านหลังเป็นเสด็จตอซัมชันและเป็นหวานที่เก็บมาได้และพยายามจะบินแอนติสเบนเดอร์มาตรงนี้
ไอ้เหี้ย
damage ดูเหมือนจะขาดแต่ยังเก็บหมูหวานได้อยู่ครับโอ้ยยังฝืนเก็บมาได้ครับการบุกของเบคอนไทม์จะไม่ต่อเนื่อง
อุ้ย นะเป็นไมร่าแรกกับหมูหวานไปครับแต่ tower ตรงกลางครับมีแวนการ์ดอยู่ด้วยจะเอาต่อหรือเปล่าหรือจะกลับครับ
แต่ว่า
น่าจะต่อยากหน่อย
อามันพีครับไปด้านขวาแล้วครับและเรียกมาตรงกลางจะเอา
แต่จะเอา
tower ตีทันไหมครับตกปากครับแต่เป็นการเลือดยังเหลือเยอะอยู่เลยตรงนี้ครับและเรียกกลับไปครับ
ต่อจะตีแล้วกลับ โอ้ย จังหวะพยายามจะฝืนกัน tower ตรงกลางนะครับหลังที่เบคอนไทม์เดินมาเรียกเอา tower นะครับผม <laughs> โดยการมีเอาไมร่ามาแลกชีวิตไปครับแต่ว่าเมื่อกี้การรำแป๊บๆนั่นก็คือหมูหวานเป็นลมเหมือนกันนะจานวินนะ
ใช่ฮะ
damage ฟลอเรนติโนมันมีครับเพราะว่าเกมนี้ไม่ได้โดนกดนะฟลอเรนติโน มันก็เลยมาเผลอแป๊บหนึ่งเป็นลมครับ
เป็นคอมโบลำล่างลำบน
โดนรำใส่ ใช่เนี่ยรำยับยับนั่นสินเกตโฟ เกต4กันไป แต่เป็นก็ทำพยายามจะบีบ map เรื่อยๆนะครับไม่ให้ทางตัวบาเลนเซียได้เล่นคุม wave นะ เดินกดดันเดินแพ็ค4รัวๆครับแพ็ค4แพ็ค5นะครับแล้วก็รอใช้ประโยชน์จากรูอี้นะครับในการเล่น map เอานะครับ ถูกแล้วพอรวมกรุ๊ปบ่อยๆนี่เคเล่นยากเหมือนกันนะจารย์วินเนาะเพราะว่าเคมันจะไม่มีโอกาสในการไปแบบไปหาจังหวะหาทำอะไรง่ายๆนะครับ
ยากตั้งแต่เห็นเฮเลนแล้วฮะ
พอมันเจอแพ็คกรุ๊ปรัวๆเคมันจะเหนื่อยนะครับ เฮ้ยลิกเตอร์ตรงกลางอ่ะโดนรำไปต้องใช้ SRY นี่แหละเป็นตัวเหยื่อล่อนะครับ
อ้าวแล้วเขาเดินบีบมาแบบนี้คิมเซกับตัวมันบีครับมาลึกมากครับและ SRY ครับสงสัยครับพวกนั้นมีอะไรเจอเบสเลตอัพซับมิชชั่นต้องใช้แอดจิสเปนเดอร์ลงมาครับและพยายามจะลำสวนไปแต่ว่า damage เขาเยอะกว่าเขามาเยอะกว่าและ SRY รำไม่ไหวครับตายไปก่อนครับจาก4ตัวครับที่เข้าไปด้านในและตรงนี้ไมระเข้าไป burst damage ครับถ้าเก็บหมูหวานได้ก็จริงแต่ตัวเองก็ใกล้ตายไปเหมือนกันครับแต่ว่าตัวมันพีครับยืนค้ำหน้ามาได้ครับและใช้ Sacred Ground ครับเรียกเพื่อนที่เหลือนะครับแล้วก็ regen กลับบ้านมา full HP เหมือนเดิมครับเบคอนไทม์
นี่แหละฮะปัญหาของรูอี้ที่มาเลเซียกำลังจะเจอครับถ้าเบิร์ดชุดหนึ่งไม่ตายเขากลับมาแล้วมีชีวิตที่2ครับจากรูอี้ครับ
แต่ว่ายังดีเป็นหน้าบ้านครับก็กลับมาไวเหมือนกันครับไม่ต้องพึ่งพาวาร์ปลูอี้
เคลียร์กลางพยายามเคลียร์กลางมาเลเซียไม่ได้อยากจะรีบสู้ครับอยากเคลียร์กลางครับ
เขียวใส่ครีมเซนเซเคาะไป 2-3 ทีแล้วสไนป์ฝากไว้ 2,000
แต่ยังไม่ตายไม่เจ็บไม่ดุ้งอยู่ดีครับมีเฮเลนนะฮะโอ้บีบ map ได้ดีมากเลยนะครับพยายามใช้ตัวละครที่มันมีความเล่นหน้า fight ได้เก่งกว่านะครับบีบ map คุมไปเรื่อยนะครับแล้วเมื่อกี้เกี่ยว SRY ได้ด้วยครับจานวิน ไปเกี่ยวแล้วออกไม่ได้แล้ว damage คาเฟนี่แต่อย่างนี้เลยครับว่านั่นแหละฮะสาเหตุทำไมถึงหยิบคาเฟนี่นะครับเพราะว่าเอามายิงหน้าพวก fighter ที่มาเลเซียอยากจะให้เป็นความหวังนะครับ
บีบให้สู้ครับ
ครับบังคับเลยครับอ่ะถ้าเป็นตัวความหวังก็เล่นตัวความหวังนี่แหละนะครับถ้าฟอร์เรนล้มที่เหลือเล่นง่ายครับ
เรียกว่ากดให้ไม่มีตังค์แล้วค่อยทวงทีหลัง
ตอนแรกอาจจะโดนไปก่อนนะ team fight ขอโดนแล้วกันแต่สภาวะการเงินสูสีมากๆเลยนะครับตรงนี้ต้องวัดหน้า fight กันนะครับ
เพื่อปรับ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 
ปุ๊บปิ๊บ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ แต่ทีนี้รูอี้มันก็เป็น mage ตัวหนึ่งที่มี scaling นะครับเริ่มถึงเวลาความแรงของรูอี้ครับ
และมาจะเอามังกรตรงนี้มากี้อยู่ใกล้ๆแล้วใช้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากี้
Jungle Strike ครับเล็งไปที่ตัวของดีบูมครับดีบูมต้อง disengage ออกด้านขวาครับและเลือดมังกรลีครับและคิวคิวพยายามจะบินสู้ครับ
อุ้ยซาต้า
stack 4ครับแต่ดูเหมือน damage ไม่ค่อยมีโดนเก็บไปก่อนครับสำหรับคิวคิวและมันพีตามที่พิชูไมราพยายามจะบินวนนะหาตัวอยู่ด้านหลังพยายามจะล่องหนอยู่แต่เบสเลตออฟซัมมิชันตรงนี้และดึงไปโอ้โหดีว่ากระโดดขึ้นฟ้าแล้วหลบเชือกทองทันนะ
เชือก โอ้โห ตามนั้นไหมฮะจารย์วินไฟหน้าตรงเล่นลำบากครับบาเลนเซีย พอไปเจอ4เจอ5บาเลนเซียเริ่มกังวลใจครับว่าถ้า burst ไม่ทันเนี่ยแล้วเขากลับบ้านแล้วเข้ามาใหม่ได้ fight จะแพ้ทันทีนะครับ
มาแล้วครับมาเล่นแบบปูโถมและใช้
โอ้เจ็บเจ็บ
skill ใส่ดีภูมิจะสิ้นเอา
โดนซาเก็ตกาวจะเผาตายเอาแล้วเมื่อกี้ดิบูม
โอ้โหแรงมากๆครับและขึ้นมาที่ป้อมด้านบนแล้วเบคอนไทม์ตอนนี้12นาทีถ้าได้
ใช่
tower นี้มาครับก็จะมีความได้เปรียบมากๆแต่ว่าพยายามจะฝืนที่จะจบให้ลงนะครับเขายังอยู่กันเต็มครับและใช้แอดเวนเจอร์มาพร้อมกับการรับเข้าไปกลางวงแต่ว่า
โอ้ย อุ้ยหมูหวานหมูหวาน
damage ดูเหมือนจะไม่พอและพยายามจะรับเต็มที่แต่ว่าตัวเองตายไปก่อนยังเคลียร์ตัวของ Dark Slayer ได้ก็จริงแต่ว่าป้อมกลางตรงนั้นโดนไป2ทางแต่การขึ้นบ้านครั้งเดียวของเบคอนไทม์ครับบาเลนเซีย
โอ้เอาต่อปะเนี่ย
นี่ครับ และจะเอาต่อและพยายามจะวิ่งครับเอาและคนโดนเกี่ยวเป็นเต่าเอ็กแต่เต่าเอ็กหนามากและใช้สเก็ตกาวครับเรียกใครมานะมากี้มากี้มาหรือยังนะครับมาแล้วมากี้ครับนี่ฮะ
มีลูอี้นะ เติมก๊อก
ใครไม่มามากี้ครับและ5คนและไมล่าครับยืนดมอยู่ตรงนั้นและกด skill ไปครับเลือดไม่ลดเลยครับแต่ละคนและตอนนี้ครับยิงแต่บ้านครับสิ่งก่อสร้างอย่างเดียวสำหรับเบคอนไทม์เรียบร้อยครับเกมแรกตกเป็นของเบคอนไทม์ไปจนได้
โอ้โห บ้าน อาหมูหวานตาย ครับในหลายไฟท์ทีเดียวฮะ
ใช่จากวน loop นะครับที่ตายไม่เป็นนะแม้เจ็บหนักก็กลับมา full HP จากลูอี้ที่เลือกมา
ครับผมนะคือคอมบาเลนเซียมันแบบต้องเล่น